นี่แต่ลูกปลาดุกครับ ตัวพอดีอูเลยครับ หลายเนี่ย มันไปมาอยู่ครับ สูงเงียง ปักเก็บแห้งนะครับเงียง เงียงก็คือขีบ หลายครับ โอ้ย หลายนะครับ โอ้ยปลา มันก็หลายอยู่ครับ ยอดเลยครับ
ใส่มือกล่องครับเฮียมือกล่องเข้ามาแล้วครับเจ้าของสาครับมาละย่าง
หลายอยู่ครับ ปลาตัวนี้ใกล้สาเลยครับ ผมมา สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามายามตรงครับเดี๋ยวใส่ไว้แต่หมู่บ้านเมื่อก่อนครับบ่ได้มายามเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ไอ้ ผ่านบอยนะครับเป็นคนไทยให้เดี๋ยวผมสิ ยามตรงนะครับ ตรงก็อีหลงครับ ที่ได้แล้วครับเมื่อคืนฝนตกหนักครับ น้ำก็ขึ้นไหลครับ
บรรยากาศนะครับเป็นทุ่งนา
ครับห้อยปลาห้อยหมูครับ นี่นะง่วงหน่อยมากินเขา
นะครับบรรยากาศทุ่งนาเฮานี่แหละครับ
อาจจะมีครับนี่ครับไม่หยัดบอลไปออก
ช่วง ประมาณเที่ยงๆครับ
เที่ยงนะครับอยากไม่ค่อยมีอะไร เรื่องนี้หลงกันครับ นี่บ่
อีหลงบ่ค่อยหลงปานใดครับ
คือบ่หลงเขาแล้วครับ บัวบี
ใส่แบบนี้เป็นตาบ่หลงนะครับ
พี่น้อง ถึงหน่อยตัวหนึ่ง เอาอยู่ป่ะ
ปล่อยมันซะ
นี่นะ นี่นี่แหละนี่นี่
บรรยากาศนะครับ
จุดสำคัญคือตรงครับมองสำคัญ
ของโน
ไปเบื้องตรง โอ้ยพี่น้อง น้ำล้นตาเลยครับเบื้องพี่น้องอู้ ครับ ลูกใหม่ งาม
อู้ดอกไม้ขึ้นกับเขาครับ
ผลงามนะครับหญ้าครับหญ้า ทุ่งลาเวนเดอร์ครับ ติดต่อเพจจากกันยุ่งครับ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืน ถ้ามาเบิ่งตรง อู้น้ำบ่ไหลพี่น้อง อู้ฝนตกแห้งอยู่ ไหลไหลไหล ไหลอยู่ครับไหลอยู่ โอ้ยพี่น้อง ว่าจังไดล่ะบ่ ว่าจังไดล่ะ
นี่ครับปลานะครับ
โอ้นี่ อยู่กวนครับพี่น้อง การปลดครับปลดกวนมันจะมีปองนะครับ ดีพี่น้อง คณะกรรมการที่ มันต้องยกขึ้นแต่หัวพี่นะ มันไหลมานะ ปลาตัก สั่นจังหน่อย ให้ร่วมมันดูครับจะปลาหน่อยนะครับ โอ้ย ทำการที่ นี่ครับโอ้ยพี่น้อง อยู่เป็นปูนี่แต่ลูกปลาดุกครับ ตัวพอดีอูเลยครับ หลายเนี่ย ตั้งมันก่อนนะครับ ทำการใส่
อินเสิร์ตให้เบิ่งครับ อุ้ยมีแต่ลูกปลาดุกนะครับอันนี้ไม่ได้ปล่อยนะครับเป็นปลาดุกธรรมชาตินะครับ
ดุกหน้านะครับปลาดุกหน้า
ดุกหน้าครับมีหัดลูกปลาโขกปลาเข็งนะครับ นะครับกำลังใส่ไว้คือเก่าครับเพื่อมือแรงฝนสิตกนะครับ
อันนี้มันไหลจนไอ้นะครับไหลจนน้ำบ่ไหล
ให้จะทำบ่ไหลมันความหมายว่าจากไหนครับ
ก็คือไหลจนน้ำบ่ไหล นี่เนาะใส่ไปประมาณนี้นะครับ ตกเตียงตั้งน้ำไหลมันก็ดีคือเก่า ครับไปหมองต่อไปครับ ครับหมองที่สองเนาะ โอ้ย นี่ว่ารอบพี่น้องผู้ดำไฟเต็มเลย ที่รอบนี้เขาดีกันพี่น้องเจ้าปลาดุก ปลาดุกปลาคออุ้ยกบ เฮ้ยตาย
อุ้ย
กบใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าตาย เห็นไหมครับกบตัวใหญ่นี่แต่ว่าตายแล้วพี่น้อง
เหม็นบ่วะ
บ่แม่นดอกตรง
ตายมื้อเช้าบ่
ปวดดัก
โอ้กลัวจ
มาบ่ทันครับพี่น้อง
นไข่ละดุน <laughs> กบนะ
ไป จนเอือดแล้วครับ
จนไข่ละยังสิบ่ตาย
จนเอือด โอ้
เอ้าอดุลหลุดออกเหรอ
ไปสิ ไป ตาขวา อยู่ไปใส่
นี่เป็นบางนี้นั่นตัวนึง
ไปโอ้ ไปมันซะที่ตอดหัวกู เนี่ยมือตัวหน่อยโดดคุบเนี่ยมือตอด เจอเงี้ยงมันครับ ปักเก็บแห้งนะครับเงี้ยงมัน เงี้ยงก็คือขีบมันนะครับขีบ นี่เขินยังขีบค้างมันนะครับ ยิ่งหัวเขียวดีหรอพอ นี่ครับโอ้ยบักลายเลยพี่น้อง
อู้กบมันใส่แตกนะครับ
นี่ยังวะเป็นยัง ถือยังวะ
นาทีปลากัดนะครับ
ปลาดุกมันอุ้ยหายแล้วกู เหี่ยมือ
ขาดบ่
ดึงมิดทาง โอ้ยนี่ละรอบ <laughs> หมางรอบแล้วนะครับพี่น้อง เป็นปลาที่ปลาอีกจังไหนพี่น้อง หอยครับ หอยอู้ปลาไหลกันครับอู้ หอยเมียปลา เงินหอยครับพี่น้อง อุ้ยไหลไง โอ้ย ไหลนี่ครับ หอยลงปลา อันนี้ก็ไหลอยู่ครับพี่น้องคุณ อุ้ย จอดเลยครับ เที่ยวเลย
นะครับโอ้ยบักหลายหนึ่งครับ ทั้งปลาคอปลาดุกปลาเข็งเบิด
ฝีมือการใส่ครับ โอ้ตรง
อดุลใส่บ่ครับ
เนี่ย ผมไม่ใส่นะครับผมมาถ่ายสิเป็นน้ำผู้ไทยนะครับพอผมมาถ่ายมันกับว่าเขาดอก ผมมาถ่ายทำนะ ได้พอสมควรครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ไหลตลอดครับยามในตลอดเลยตัวนี้ เดี๋ยวสิไปอีกมองต่อไปครับผุนตั้งผุนครับเดือนทั้งเดือนใหญ่ไว้นะครับ
มีบ่
แม่นใส่ไปตรง ทั้งบุญแล้วครับเป็นตะไลอยู่ครับ เดี๋ยว
ปลาบ่
งูครับไหล ปลาไหล
บ่ตลก
เดี๋ยวสิตัดภาพไปผลเลยนะครับ ตัดภาพไป เดี๋ยวเดือนใหญ่เลยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับห้องมา ถึงจุดที่3แล้วครับ ตรงที่3เดี๋ยวใส่ไว้ เดี๋ยวปลามาถ่ายนะ ใส่เบิ่ง เห็นครับอู้ปลาบักลายจริง ตรงนี้แล้วครับลายกูมูเลย
สิไปยากจักหน่อยครับ
ได้ปะ ครับ คุณพี่น้องอู้น้ำไหลดีครับพี่ต้น ตรงนี้สุดยอดเลยพี่น้อง ที่เด็ดครับที่เด็ดเลย นี่อูครับนอนเวียน เดี๋ยวปะ ครับพี่น้อง ตรงนี้ที่เด็ดครับ เอาตรงไหนเป็นตรงสุดท้าย ที่เด็ดเด็ดยันงาม สุดยอดนะครับ
ใส่วิซ่า
ปล่อยปลาซะหน่อย
จักหน่อย
น้ำที่หมอกเลย พี่น้อง โอ้ย เป็นดำๆอยู่ครับ
ปลาบ่
บักหอย ไอ้สลีหลาย
บ่ได้มานอนจนผักบุ้งขึ้นอู
เป็นจังไดวะ
บ่ได้มานอนจนปวกขึ้นอูแล้วครับ
บอยมันจับนั่นเดี๋ยวบ่ อยู่บ่เออมันอยู่อยู่ เดี๋ยวความเด้อละ
ครับ
ปล่อยปลา โอ้ยบอยขี้เกียจคน
เต็มบ่
ไม่รู้ขี้เกียจ มีปลาคอลูอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง เรียกว่าที่เด็ดเกิน เฮ้ยเบาไปเบาก็มัวพี่น้อง คือปลาซิวครับ ซิวลายไง
ที่เด็ดบ่ล่ะครับ
ที่เด็ดอุ้ยหายปล่อยปลา ซิวครับ เออ ปลาซิวครับพี่น้อง นี่น้อยๆนี่
สายบุญกองเอายายบุญกองมาแล้วครับเจ้าของสาครับมาแล้วครับย่างมา
ของสามมาแล้วครับ
อ้าวเฮ็ด
มีลายอยู่ครับ หมันอยู่หมันอยู่ โอ้ปลาตัวนี้ใกล้สาเลยครับ ผมมาบันไดนะครับ มันสิมักตั้งผุนกว่านะปลาตั้งผุนหลายกว่า
ไปไสครับยาย ไปไส
ใหญ่มายามตรงด้วยกันนะครับ
ไสครับตรงเจ้าอยู่ไส
ใช่บ่
บ่แม่นเรามายามแล้วบ่ครับ
นะครับพี่น้อง ครับก็ได้พอประมาณนะครับ
เอาน้ำใส่นะครับจักหน่อยมันสิตาย
นี่ อุ้ย ไม่ขายนี่ นัก เดี๋ยวไอ้ คลิปนี้ผมยังไรครับพี่น้องพามายามตรงเลยสิ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวใครจะว่ากันไหมครับ